วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีเราก็จะมาเรียนรู้ในบทที่1นะครับซึ่งได้เกริ่นนำไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ บทที่1นะครับก็จะมีเนื้อหาสาระประกอบไปด้วยนะครับ ความหมายความสำคัญประวัติความเป็นมาการศึกษาของเครื่องปั้นดินเผาตลอดจนประวัตินะครับ เครื่องปั้นดินเผาไทยนะครับ ในแถบเอเชียในยุโรปและก็อเมริกานะครับ สิ่งที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีการทดสอบ นะครับ โดยการใช้ข้อสอบก่อน เรียนแล้วก็หลังเรียนว่า นักศึกษานั้นมีความรู้ก่อนเรียนนะครับ เท่าไหร่ แล้วก็หลังเรียนนั้นมีความรู้เพิ่มขึ้น เท่าไหร่นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีความรู้มากขึ้น เราก็จะมีความก้าวหน้าทางการเรียน นะครับ ในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาหรือความหมายของประวัติความเป็นมานะครับ ได้ผลิตกันมาช้านานตั้งแต่โบราณแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังผลิตกันอยู่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตกันก็มี earthenware stoneware และก็ porcelain นะครับ ซึ่งมีความสำคัญต่อ ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในครัวเรือน ได้นำวัสดุนี้นะครับมาใช้ในงานก่อสร้างนะครับ เป็นเครื่องใช้สอย นะครับ แล้วก็เป็นของที่ระลึกของตกแต่งนะครับ ซึ่งทุกคนเป็นที่รู้จักกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มีทั้งเคลือบแล้วก็ไม่เคลือบ ส่วนความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผานะครับ อย่าลืมนะครับศิลปคำว่าเซรามิกนะครับ เป็น ศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับ ของเครื่องปั้นดินเผาที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ซึ่งมีสารประกอบไปด้วยของ ซิลิเกต ซิลิเกตก็คือซิลิก้า ซิลิก้าคือขอบพวก flint นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็น ภาษากรีกที่เขาเรียกกันว่าเคลามอสนะครับ ซึ่งมาจากภาษาสันสกฤตนะครับ หมายถึงการเผา นะครับครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็อยากจะ ทบทวนให้กับศิษย์รักท่านผู้ชมได้เข้าใจกันว่าคำว่าเซรามิกนะครับเคลามอสเซรามิกก็คือพวก ดังต่อไปนี้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของงานศิลปะ นะครับ แล้วก็งานทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งมองให้เห็นว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะครับ เราสามารถจำแนกได้2แนวทางด้วยกัน อย่าลืมนะครับว่าหนึ่งนะครับทางด้านศิลปะแล้วก็ทางด้าน วิทยาศาสตร์นะครับ ทางด้านศิลปะก็ได้แก่พวกภาพนูนสูงนูนต่ำนะครับ ภาพรอยตัวต่างๆ ที่ทำมาจากดินทำมาจากหินทำมาจากพลาสติกต่างๆ ส่วนในงานของทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นพวกถ้วยครูซิเบิลหรืองานทดลองนะครับ เป็นวัตถุทนไฟต่างๆ ซึ่งได้มีประโยชน์อย่างมหาศาลเลย ในงานของเซรามิกหรือเครื่องปั้นดินเผานะครับ เช่น อิฐมอญนะครับ อิฐปูพื้นนะครับ ท่อน้ำ แล้วก็ท่อร้อยสายกระเบื้องมุงหลังคาตลอดจนนะครับ พวก ซีเมนต์นะครับซีเมนต์แล้วก็ปูนขาวปูนปลาสเตอร์ รวมไปถึงแก้วนะครับ แล้วก็สิ่งขัดถูที่เรามาขัดถูกันนะครับ แล้วก็ทนไฟ ประเภทเครื่องกรองน้ำนะครับ ตลอดจนนะครับผลิตภัณฑ์ฉนวนไฟฟ้าที่เราใช้กันก็เรียกว่าลูกแก้วหรือตู้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้หรือของที่ระลึกต่างๆ สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของแว่นตานี่แหละครับ นี่คือเป็นประโยชน์ของเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าเซรามิก ตลอดจนนะครับที่มีการพัฒนาและบูรณาการก็เรียกว่า นำสังเคราะห์มาใช้ก็คือพวกพลาสติก นะครับที่เราได้ใช้กันทุกวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกจำให้ดีนะครับเครามอสคือสิ่งที่ถูกเผา นะครับนี่คือ ประโยชน์ของงาน เซรามิกหรือเครื่องปั้นดินเผา ส่วนมาฟังในเรื่องของประวัติความเป็นมาของเครื่องปั้นดินเผาไทยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยโบราณก็คือก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็กึ่งประวัติศาสตร์ แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์ที่มาดูกึ่งประวัติศาสตร์นะครับ จะเริ่มตั้งแต่สมัยธรวดีศรีวิชัยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ และต่อไปก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาอยู่ที่แถบเอเชีย นะครับ ที่มีผลิตภัณฑ์ทั้งเคลือบด่างแล้วก็เคลือบปอร์เซเลนนะครับมีทั้งเคลือบตะกั่วนะครับ และ ในประเทศ ยุโรปนะครับและประเทศอิตาลีนะครับ ที่เขาเรียกว่า เมโจลิก้านะครับ เป็นทิศทั้งเคลือบท้ายสุดเลยนะครับที่อเมริกา นะครับ ก็จะมีการทั้งเคลือบทั้งปอร์เซเลนแล้วก็ ไม้สีต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับในเรียนการสอนในวิชานี้อย่าลืมความหมายความสำคัญประโยชน์ประเภทชนิดของนั่นนะครับ แล้วก็งานของความหมายก็แบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันหรือ2ประเภทด้วยกันก็คือทางด้านศิลปะและทางด้านวิทยาศาสตร์ครับถ้าท่านใดไม่สนใจ นะครับ ก็ศึกษาในเอกสารคำสอนเล่มนี้ได้เลยนะครับ ในบทที่1นะครับ ความหมายความสำคัญประโยชน์ประเภทชนิด แล้วก็ประวัติ อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ